เอาไหมมือถือเป็นไรอะ
โอ้ก็เครื่องเล็กจอไม่ใหญ่เลยอะค่ะ
ทำไมไม่ใช้ Honor Magic V2 ล่ะ เพราะว่าใช้แล้วนะครับ เครื่องบางกางจอใหญ่ได้ สบายดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับนี่เลยมือถือตัวใหม่ล่าสุดจาก Honor
ค่ะ เป็น Honor Magic V2 นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ จุดเด่นก็คือนี่เลยอย่างแรก
ความบางของเขาคือบางมากนี่ขนาดมันพับอยู่แล้วนะเนี่ยเอาแพรไหมขอถือนิดนึง และน้ำหนักมันก็เบามากด้วยเหมือนกันค่ะ
ใช่เทียบเลยไอ้เครื่องที่มันบอกจอไม่ใหญ่ตะกี้เนี้ยเอามาเลย
คือ เทียบเลยได้ไหม
วาง
คืออะถ้าเทียบกันอย่างนี้ อันนี้ iPhone นะ แล้วอันนี้คือ Honor คือแทบไม่ต่างกันด้วยซ้ำอะค่ะ
ใช่นี่คือขนาดพับเครื่องแล้วนะครับ 9.9 มิลใช่ไหม
ใช่ ลองกางไหมคะว่ามันจะบางมากกว่านี้อีกเหรอ
โอ้โหคือที่ยิ่งตอนใช้แบบกลางนะครับยิ่งบางเลยเฉียบ
เทียบกันแบบนี้ให้เห็นกันจะๆบางมากจริงใช่ค่ะ
บางลงครึ่งหนึ่งเลยไง ถ้าเกิดเทียบกับ Pro Max นะครับนี่แหละคือความน่าสนใจของเจ้า Honor Magic V2 เพราะต้องบอกเลยว่านี่คือมือถือจอพับค่ายที่ 3 ที่พร้อมท้าชนนะครับก่อนจากนี้มี
อือหือ
Samsung แล้ว Oppo แล้วนะครับคราวนี้ถึงคิวของ Honor กันบ้าง
ใช่ แล้วอันนี้คือบางที่สุดในไทยหรือเปล่าคะอันนี้เนี่ย
บางที่สุดในไทยตอนนี้แล้วนะครับทั้งตอนพับแล้วก็ตอนกางคือบางจริงจังซึ่งเรื่องของความบางและน้ำหนักเนี่ยเอาจริงก็เป็นจุดที่หลายๆคนเวลาใช้มือถือจอพับก็เจอปัญหาประมาณนี้อยู่
ว้าว ใช่ เพราะเวลาใช้มือถือแบบเนี้ยคืออยากคำนึงเรื่องความแบบสะดวกพกพาง่ายไง แต่ที่ผ่านมามันยังแบบเอ้ยเทอะทะอยู่เลย
ใช่ คือพับครึ่งแล้วแบบหนาบางทีก็ใส่กระเป๋ารู้สึกมันตุงๆใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อีกก็อย่างก็คือเรื่องของน้ำหนักที่พอมันเบาลงแล้วอ่ะเวลาแบบเราต้องกางจอหรือว่าถือใช้งานมือเดียวก็สะดวก
มันง่ายด้วย
ใช่สบายมือมากขึ้น
ใช่แล้วอันเนี้ยทำไมรู้สึกว่ามือถือเครื่องเนี้ยเหมาะสำหรับใครที่อยากออกไปทำงานข้างนอกคือไม่ได้ตั้งใจจะออกอะอาจจะแบบกำลังจะไปธุระแต่งานฉันไม่เสร็จเลยต้องแบกคอมไปด้วยแบกแท็บเล็ตไปด้วยก็ไม่สะดวกเครื่องนี้แพรไหมว่าตอบโจทย์มากๆค่ะเพราะว่าเขากางออกมาแล้วแบบ
ใช่
ใหญ่มากทำงานได้แบบตอบโจทย์แน่นอนค่ะ
ก็คือเหมือนกับหยิบปุ๊บเนี่ยก็สามารถจะเปิดทำงาน multitasking ได้เลยใช่ไหม
ไอ้อันนี้ ใช่ๆแล้วก็สามารถเก็บพกพาได้สะดวกเหมือนกับเป็นมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถพกพาได้ง่ายๆเลยค่ะ
ใช่แล้วครับผมซึ่งตัว panel จอก็เรียกว่ามีขนาดใหญ่สุดด้วยถ้าเกิดเทียบกับบรรดาจอพับในบ้านเราตอนนี้ครับตอนที่พับอยู่ 6.43 นิ้ว
อืม
แล้วพอกางออกมาก็จะกลายเป็น
นี่ค่ะ
7.92 นิ้วครับแล้วถ้าเกิดสังเกตใช่ไหมตัวหน้าจออ่ะ
อืมมัน smooth เนียนไปเลยนะคะเนี่ยถ้าเกิดไม่เอานิ้วไปรูดอะก็ไม่ค่อยรู้ถึงความแบบที่มันเป็นร่องบานพับเลย
ใช่ คือแบบช่วงของที่แบบรู้สึกเป็นบานพับเนี่ยมันจะบางมากๆนะครับ
ค่ะ
คือต้องมีบางมุมเท่าที่จะมองเห็น นะครับ
ใช่ๆต้องรอแบบแสงตกกระทบ
ใช่แล้วถ้าเกิดแบบใช้งานปกติแบบเนี้ยไม่ค่อยเห็นนะครับแล้วก็เนี่ยมันกางได้สุดเห็นปะเป็นเส้นตรง
ค่ะ โอ้ไม่มีช่องว่างเลย
ไม่ได้เป็นแบบงอหรือโค้งขึ้นมา
ใช่ๆ
องศาแบบ180
แล้วเขาสามารถพับแบบแข็งแรงด้วยเปล่าคะอันนี้
แข็งแรงทนทานครับเนี่ยเขาบอกว่า 400,000 ครั้งเดี๋ยวใช้แผ่นใหม่พับไปเรื่อยๆนะครับอ่ะ
อืม จนนับค่ะ หนึ่ง นับค่ะ
สองให้ครบ400,000นะคะสามทุกคนอยู่ดูกับพลอยใหม่นะคะสี่
2,000 years later.
499 แล้วทุกคนไม่มีใครห้ามทำไมยังอยู่ออฟฟิศ
รอได้รอได้
โอ้
ต่อเป็น400,000ครั้งอ่ะ
เรามานอนด้วยกัน
เดี๋ยวพี่ไปสั่งอะไรมากินเดี๋ยวหาทำก่อนเดี๋ยวเอาอะไรมาให้กินนะ
อ๋อของมาม่าหมูสับค่ะ
โอเคปะ เออ
จะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่ห้ามเหรอ แล้วจริงๆแล้วเครื่องนี้ใช้งานได้ยังไงบ้างคะ
คือจริงๆตรงนี้ต้องบอกว่าแม้ว่าทาง Honor จะออกแบบให้มันบางเฉียบขนาดนี้นะครับแต่ก็ยังสามารถจะหาช่องใส่แบตเตอรี่เข้าไปได้เป็น Dual Cell
อืม
5,000 มิลลิแอมป์นะครับผมื
อ มก็เยอะเหมือนกันนะ
แล้วก็รองรับตัว Super Charge 66 วัตต์ด้วย
อืมใช้งานได้ต่อเนื่องยาวๆแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะชาร์จนานด้วยเพราะว่าตั้ง66วัตต์
ส่วนของระบบ UI และการใช้งานนะครับ Honor Magic V2 เนี่ยก็ยังออกแบบมาให้รองรับกับการใช้งาน แอปนะครับแบบ 2 หน้าจอพร้อมกันนะครับหรือว่าจะเลือกปรับสเกลแอปพลิเคชันก่อนก็ได้แต่มีข้อจำกัดอยู่เล็กน้อย
ค่ะ
นะครับก็คือการแบ่งหน้าจอมันจะเป็นแบบซ้ายขวา
อืมแสดงว่าอันนี้แบ่งสูงสุดคือได้แค่นี้หรือเปล่าคะหรือว่าได้มากกว่านี้อีก
นะครับ แบ่งได้2แต่ว่าเปิดหน้าต่างเพิ่มได้อีก
ก็คืออันนี้เลย อ่าเป็น floating window
เป็นหน้าต่างลอยเพิ่มได้ ใช่แล้วนะครับเปิดหน้าต่างเพิ่มได้ลอยขึ้นมาแต่ที่มันจะขาดไปก็คือแอปพลิเคชันที่สามารถจะเปิดแนวนอนได้อันเนี้ย มันจะมีข้อจำกัดอยู่
อืม
ก็คือไม่ใช่ว่าจะเปิดแล้วเลือกวางบนวางล่าง
อย่างพวก Netflix ดูยูทูบอะไรอย่างงี้ก็อาจจะไม่ได้เท่าไร
ได้เลย อะไรเงี้ยครับ อาจจะมีข้อจำกัดในการแบ่งหน้าจออยู่นิดหน่อยจุดเด่นอีกอย่างของมือถือจอพับใช่ไหมก็คือเรื่องของการที่มันใช้งานได้หลากหลายครับไม่ได้มีแค่พับกับกางเพราะว่ามันยังสามารถเอามาตั้งแบบนี้ได้ด้วย
ค่ะ อืมเอาไว้แบบดูหนังระยะยาวแล้วไม่อยากถือก็ตั้งไปเลย
นี่นะครับ ใช่ ถูกต้องหรือเป็นพวกประชุมออนไลน์ครับก็สามารถใช้วิธีนี้ตั้งได้หรือไม่ก็ตั้งเป็นขาตั้งกล้อง
อืม
เราก็ไปยืนอยู่แถวๆนั้นนะครับถ่ายได้ใช่ไหม
อาใช่ๆๆก็ได้เป็นแบบเป็นมุมถ่ายรูปใหม่เก๋ๆไม่เหมือนใคร
ถูกต้องนะครับแล้วก็เนี่ยเขาจะมีพวกฟีเจอร์เสริมอย่างเช่นถ้าเราเลือกใช้งานในโหมดแบบนี้นะครับตั้งไว้บนโต๊ะก็จะมีแบบพวกเหมือนกับเป็น option
อืม
นะเป็นเหมือนนาฬิกาตั้งโต๊ะเห็นปะ
ค่ะ ก็เหมือนกลายเป็นเครื่องประดับได้อ
อยู่บีนโต๊ะทำงานอะไรอย่างนี้นะครับมีคนโทรเข้ามาแล้วก็จะแบ่งหน้าจออะไรพวกนี้ได้
กทำประโยชน์ได้อีก ค่ะ
สมาร์ทโฟนของ Honor ทุกรุ่นนะครับมาพร้อมกับ Google Mobile Service หรือว่า GMS สามารถล็อกอินใช้งาน Google Account บริการ Google Play โหลดแอปต่างๆหรือว่า YouTube ได้ทั้งหมดนะครับผมรวมถึง Honor Magic V2 เครื่องนี้ด้วยครับ ซึ่งเรื่องของตัวเกมอันนี้ไม่ต้องกังวลเลย Snapdragon 8 Gen 2 ครับตัวท็อปอยู่แล้วนะครับ
อืมแรง
กราฟิกจัดมาเล่นได้ทุกเกมสบายๆอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น
<chuckles>
ROV PUBG Genshin Impact จบๆในเครื่องนี้แน่นอน
จบค่ะ ถ้าเกิดพูดเรื่องการใช้งานเรื่องชิปกันไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าอ้าวเราเรื่องกล้องนะทำออกมาได้ดีด้วยหรือเปล่า
อืม
ตัวนี้ก็ให้มาที่ 50 ล้านเหมือนกันนะคะ เป็นกล้องหลัก Ultra Wide ก็ให้มา 50 ด้วยเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าเกิดใครอยากถ่ายซูมหน่อยเป็น Portrait เนี่ยก็ให้มาอยู่ที่ 20 ค่ะ และกล้องหน้านะใครสายเซลฟี่อยากจะถ่ายก็อยู่ที่ 16 ล้านค่ะ เป็นกล้องคู่ข้างหน้า
ก็คือด้านนอกตรงนี้ด้วยแล้วก็ด้านใน
นี่อันนี้อันนึง แล้วก็ข้างในอันนี้ค่ะ ก็คือ 16 ล้านเหมือนกัน
ใช่คือไอ้ตัวกล้องด้านในเนี่ยก็แอบ นิดหนึ่งเหมือนกันนะคือมันอยู่ตรงกลาง
คือเอาเป็นว่าเวลาเราถ่ายรูปใช่ไหมคะ
ฝั่งหนึ่งอะ
ส่วนใหญ่แล้วกล้องอ่ะมันจะอยู่ข้างบนตรงกลางทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าถ่ายออกมาแล้วตาเหมือนแบบก็เกือบจะมองกล้องอยู่แต่อันนี้พอถ่ายมาแล้ว
อืม ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> ก็จะตาเขๆนิดนึง <laughs> ก็พยายามหาจุดโฟกัสให้ได้นะคะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ไม่แล้วก็จะมีเรื่องของนี่แหละครับคือต้องบอกว่าตัวกล้องด้านในเนี่ยของฝั่ง Honor Magic V2 ก็ออกแบบมาให้เป็นแบบ เป็นรูกล้องเลยอ่ะเพื่อจะได้ไม่ลดทอนเรื่องของความละเอียดหรือพิกเซลเพราะฉะนั้นใช้ตัวนี้หรือว่าตัวด้านนอกก็จะได้ภาพเซลฟี่ที่เหมือนกัน
ใช่
คมชัดอะไรแบบนี้ส่วนที่ไหมบอกตะกี้นี้ว่าเฮ้ยไอตัวกล้องเซลฟี่ด้านในเนี่ยถ้าเกิดเราถ่ายมาแล้วอาจจะแบบมุมมองแปลกๆหรือเปล่านะครับอันนี้จริงๆแล้วเนี่ย พวกมือถือจอพับจะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถใช้ตัวกล้องหลังชุดนี้ ที่เซ็นเซอร์ดีกว่าในการถ่ายได้หมดเลยเซลฟี่ ultra wide วีฟี่ทุกสิ่งอย่างนะครับหรือจะเป็น portrait ก็ใช้ตัวนี้ถ่ายหมดเลย เนี่ยก็จะได้เซ็นเซอร์ที่ความละเอียดดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็เรื่องของพิกเซลเรื่องของ สีสันใช่ไหม
ก็จับได้มากขึ้น ถ้าเกิดใครแบบ
ใช่
โอ๊ย 16 ล้านฉันไม่พอ ก็เอา 50
ช่วงแรกอาจจะแบบว่านิดนึงแหละเรื่องของการมองอะไรอย่างเงี้ยนะแต่พอสักพักชินแล้วก็จะฟินกับการที่ใช้กล้อง
ใช่ค่ะ ใช้ไปเรื่อยๆ
main
ก็ต้องชินอยู่แล้วล่ะค่ะ <laughs> ทำตัวให้ชิน สำหรับใครที่ถ่ายภาพบุคคลนะชอบเซลฟี่นะคะ ทำไมไม่เห็นมาว่าเขาอ่ะมีแบบเป็นฟิลเตอร์แต่งหน้าให้ด้วยเหมือนกันค่ะ คือฟิลเตอร์ที่เขามีมาให้มันไม่ค่อยโป๊ะค่ะ แบบว่ามันเนียนอ่ะ มันไม่ค่อยดูปลอมไม่ได้ดูแบบว่าฉันแต่งหน้าเวอร์
ไม่ได้ดูแบบ
สิ่งที่เขามีมาให้นะคะ คือทำให้แบบว่าหน้าดูนวลๆอ่ะ อันนี้ปรับระดับได้หมดเลย แล้วก็มีหน้าวี แต่อันนี้คือแพรไหมลองปรับถึงระดับ 10 แล้วอ่ะ มันยังดูธรรมชาติไง ถ้าเกิดเทียบกับรุ่นอื่นอ่ะ
ใช่
คือเหมือนแบบว่า
อันนี้คือแพรไหมดึงมาเพราะผมไม่ค่อยธรรมชาติแล้วนะเพราะมันจะ เพราะผมหน้ากลมมากมันก็จะวีเยอะหน่อยป่ะดูดิ
<laughs> ไหนอ่ะ อ๋อ ใช่จริงด้วย
วีจนแบบนี้เลยอ่ะ
แต่คือสำหรับแพรไหมรู้สึกว่ามันยังธรรมชาติอยู่ และอีกอันนึงที่แพรไหมชอบคือมีโทนสีผิวให้เลือกด้วย
อ้าวเผื่อแบบอยากเปลี่ยนงี้เหรอ
คืออยากจะใช่อยากจะผิวเข้มขึ้นหรืออมชมพูขึ้นอันนี้ก็มีให้เลือกเหมือนกัน พี่พัดอยากผิวอมชมพูป่ะคะ
โอ้โห
<laughs> ไว้แรกแย้มนึกออก
ไหวแรกแย้ม
<laughs> ผิวอมชมพู
เฮ้ยแต่ดีงานดีงานดีครับกล้อง
ใช่ค่ะ
Honor ก็โอเคอยู่แล้วด้วย แล้วก็จุดที่เป็นไฮไลท์ของตัว Honor Magic ก็คือเขาพัฒนาทั้งเรื่องกล้องถ่ายภาพ แล้วก็วิดีโอมาด้วยนะครับเดี๋ยวเรื่องของกล้องถ่ายภาพก่อนแล้วกัน
อือฮึ
นะระยะของการซูมของ Honor Magic V2 เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดนะครับคือถ้าเป็นกล้องหลักเนี่ยจะมี ultra wide ที่ 0.5 เท่า คือกว้างไปเลยนะครับผมแล้วก็สามารถซูมได้ที่ระยะเลนส์คือ 2.5 แล้วก็ถ้าเป็นแบบซูมแบบปรับ AI ประมาณ 10 เท่า นะครับ
อืม
แต่จริงมันขยับไปได้ถึงสูงสุดคือประมาณ 40 แหละ
40ไหม
แต่ระยะที่มันถ่ายแล้วชัดเนี่ยประมาณ 10 เท่า
อืม
ถ้าเกินนั้นอาจจะเป็นดิจิตอลไปหน่อยหนึ่ง
อือฮึค่ะ
นะครับจากที่ไปลองถ่ายมาผมว่าสีสันก็ยังคงทำได้ดีครับสไตล์ของ Honor เลยนะครับแล้วก็ตัวเลนส์เนี่ยเรื่องของการถ่ายพวก macro เองก็ทำได้ดีด้วยเหมือนกัน อ๋ออีกส่วนนึงก็คือเรื่องของวิดีโอ
ค่ะ เป็นไงคะ
ตัวนี้นะครับคือพอมาได้ตัวซอฟต์แวร์จากทาง Honor Magic มาแทบจะหมดเลยนะครับโหมด Pro Video ก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นโหมดภาพยนตร์ ที่แบบสามารถเลือกถ่ายแล้วก็เปิดแบบ LUT ก็คือ Look Up Table ที่มีการปรับโทนสีมาแล้วนะครับหรือจะเปิดเป็น Log เลยก็ได้เอาไปดึงสีไปปรับแต่งทีหลังได้ เหมือนกับที่เราดูหนังครับบางทีเขาถ่ายอีกซีนหนึ่งมาแล้วปรับเป็นสีเป็นอีกโทนหนึ่งไปนะครับ
อือฮึ
ถ้าเกิดเป็นสายโปรนะครับก็เลือกปรับพวก
คือมันจะโชว์
ค่ากล้องได้ด้วย Shutter Speed นะครับ
อืม โห detail
รูรับแสงอะไรเงี้ยปรับ detail เพิ่มได้
อะไรขึ้นมาเยอะเหมือนแบบเป็นกล้องใหญ่เลยนะคะเนี่ย
ใช่ส่วนพวกโหมดฟีเจอร์เสริมก็มีครบหมดครับจากทาง Honor ไม่ว่าจะเป็นพวกSlow Motion Super Macro นะครับมุมมองคู่แบบใช้กล้อง2ตัวพร้อมกันอะไรแบบนี้ นี่นะครับ Honor Magic V2 ครับมือถือจอพับที่พร้อมลุยในบ้านเราเรียบร้อยแล้วกับความบางและเบาสุดๆไปเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ คือขอนอกจากความบางนะทำไมขอพูดเรื่องหน้าตาเขาบ้าง เพราะว่ายังไม่ได้พูดเลย
โอ้นี่สวยอยู่แล้วสวยอยู่แล้ว
<laughs> อ่ะ มีกี่สีคะพี่พัด
มี3สี
มีแค่สองสีสิ <laughs> มีสีม่วงแล้วก็มีสีดำนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นสีม่วง คือม่วงมันจะออกแบบ violet เข้มๆหน่อย คือทุกคนอาจจะคิดว่ามันแบบดูเข้มเกินไปหรือเปล่าอะถ้าเกิดสะท้อนแสงเห็นไหม มันมีความวิบวับขึ้นมาแล้วมันเล่นแสงค่ะเพราะว่า
ใช่มันเล่นแสงนะเล่นแสง
เนื้อมันแบบเป็น glitter แต่ว่าผิวสัมผัสเป็นด้านนะคะ ไม่ต้องกลัวรอยนิ้วมือเลย
ใช่
สวยมาก คือแบบได้ลุคดูสุขุมดูแพงประมาณนี้
ก็คืออาจจะเลือกเฉดมา2สีในบ้านเราคือจะเป็นสีม่วงที่เผื่อว่าไปจับตลาดสาวๆบ้างหรือเปล่าใช่ไหมเพราะจริงรูปทรงมันก็
ค่ะ ใช่
เหมือนกับที่เราเคยดูตัว V-Purse ไปนะครับที่เราเคยเอามาแกะกล่องแล้วก็ลองให้ดูกัน ก็ผมว่ามีความชิคประมาณนึงอยู่สำหรับดีไซน์ของตัว Magic V2
เขาก็หรูหราทันสมัยอยู่นะนิดนึงตรงนี้ขอบเขามนด้วยรู้สึกว่าจับแบบง่ายอ่ะมันไม่แทงมือตอนจับ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายก็อาจจะไปเลือกสีดำเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> Honor Magic V2
คนละอันกันเปล่าวะ อ่ะจัดไปนะครับตัวนี้ข้อราคาในบ้านเราเนี่ยสเปคก็คือ Snap 8 Gen 2 นะครับคุณได้หน้าจอที่ใหญ่แล้วก็ตัวเครื่องที่บางมากๆ RAM 12 ROM 512 ชุดกล้องหลัง 3 ตัว Falcon Camera นะครับเซ็นเซอร์หลัก 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 50 ล้าน แล้วก็ Telephoto 20 ล้านนะครับแบต 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 66 วัตต์ สเปคจัดเต็มขนาดนี้นะครับตัวนี้เปิดมาที่ราคา
อุ้ยพี่พาร์ทอย่าเพิ่งกลัวละแพงแน่เลย70,000ป่ะคะเนี่ย
มีทอน
อุ้ยทอน
เป็นหมื่นด้วย
ไอ้ไม่ใช่ทอน10 บาท
Honor Magic V2 เปิดมาที่ 59,990 ครับมาพร้อมกับ box ที่แบบว่าคุณได้ทุกอย่างไปเลยนะครับ
โอ้โห คุ้มอยู่นะเนี่ย
นี่มีเครื่องมาให้หมุนทำไมเนี่ยหมุนแล้วก็เปิดผิดด้าน
นี่ค่ะ
นี่นะครับ
เขาจะกางมาให้ในกล่องแบบนี้
นี่ ใช่
นี่คือเหมือน
อุปกรณ์มาให้ครบหมดครับทั้งพวกหัวชาร์จนะครับชาร์จไวแล้วก็จะมีเคสมาให้
เก็บ
เป็น slim case แบบนี้
ฮะใส่ไงนี่
มีขาตั้ง
เดี๋ยวนะ slim เวอร์ถ้าคนทำมันไม่ใช่ว่ามัน slim
ใช่อารมณ์เหมือนกับ
ทุกอย่างแบบ slim หมดเลยอะ
พวกเคสบิกินี่อ่ะที่แบบใส่แค่นี้พอ
โอ้โห คือเขาไม่อยากให้น้ำหนักเขา
เน้นแบบความบางใช่ใช่ใช่
ขึ้น
แล้วก็นี่มีขาตั้ง
เลิศ
อย่างนี้ได้ใครสนใจก็เดี๋ยวไปลองเล่นตัวจริงกันได้ผมคิดว่าเดี๋ยวตามหน้าช็อปน่าจะวางกันแล้วนะครับกับ Honor Magic V2 นะครับนี่แหละ
ค่ะ
ไว้เดี๋ยวยังไงกลับมาเจอกันคราวหน้านะครับวันนี้ถ้าเกิดใครมีคำถามสงสัยตรงไหนอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Honor Magic V2 ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องดรอยแซนด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ บางจริงจังอ่ะ
เอามาพัดทิ้ง <laughs>